เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผม WuckTh3Fhat และนี่คือ Player Unknown Battleground Mobile ครับคุณผู้ชมฮะเซิร์ฟที่ผมเล่นนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟ Lightspeed หรือเซิร์ฟ LS นั่นเองครับคุณผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโซโล่ในโหมดทีมดูโอนะฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวนี้เราจะไปฉายเดี่ยวในโหมดดูโอกันอ่ะ ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม นี่เล่นครั้งแรกเลยนะในโหมดดูโอนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ในช่วงที่ผมอัดคลิปมานะครับผมเสียงมันไม่มากับวิดีโอฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ผมจะใส่เป็น track sound เพลงให้ไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ ขออภัยจริงๆครับเกิดข้อผิดพลาดในการอัดเนี่ย เอาละครับเข้าสู่หน้าล็อบบี้เกมแล้วนะฮะตอนนี้ก็รอเครื่องบินนะ มารับตัวเราไป โยนทิ้งเกาะนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็ผมจะมีเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยเลยอ่าใครอยากเล่นเก่งใครอยาก ยิงแม่นไม่จำเป็นต้องฆ่าเยอะนะแต่ต้องการแชมป์เนี่ยเดี๋ยวดูวิธีผมเลย <laughs> วันนี้มีทีเด็ดแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนนะผมเป็นถนัดแบบเล่นสายสเปรย์นะไม่ถนัดแบบใช้ scope ยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าผม control scope ในเกมมือถือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยถนัดเนี่ย ก็เลยจะมาเล่นเน้นในส่วนของการ เล่นสายสเปรย์ครับผมการสเปรย์นี่ก็คือการยิงสาดนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะ อย่างแรกเลยที่คุณจะเล่นสายสเปรย์ครับผมคุณต้องปรับหน้าจอประมาณสัก ความไวของหน้าจอ sensitive ประมาณสักแปดสิบครับหรือเล่นความไวประมาณระดับกลางอ่า ประมาณระดับกลางครับผมเพราะว่าเราจะไม่ค่อยใช้ scope สักเท่าไหร่ฮะจะเน้นการแบบ เข้าบุกประชิดนะโอเคผมโดดร่มแล้วผมโดดลงรถซักแล้วกันเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองของ เหล่าเกมเมอร์เลยนะเป็นเมืองยอดฮิตเลยครับผมที่ลงไปไล่ยิงกันนะฮะ แต่ข้อเสียของการปรับ sensitive ของหน้าจอช้าๆนะครับผมมันข้อเสียของมันอย่างแบบ เห็นได้ชัดเลยก็คือการหมุนกลับตัวไปยิงนะเดี๋ยวมาดูกันเลยผมโดดร่มลงมาละในบ้านนี้มันมีคนลงกับผมด้วยนะนี่ไงมาแล้วครับผมเดี๋ยวศึกดวลหมัดกันหน่อยแล้วกันเนี่ย รู้จักเป้าไทยไฟอ่ะฮัลโหล อุ้ยโดนไปสองหมัดมาผมหูครึ่งหลอด เนี่ยผมมันหมุนช้าครับผม แต่ข้อดีของมันคือการยิง โคตรจะแบบ ควบคุมได้ง่ายมากครับการยิงเอาอะมาว่ะเอ้ยล่วงว่ะน็อก นั่งต่อยครับน่ะ เจอไทยไฟไปฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งศพฮะ รู้จักเปล่าไทยไฟ <laughs> โอเคไป หาปืนกันดีกว่าครับผมโอ้โหเลือดกับตายอะ เหลืออยู่หย่อมหนึ่งเมื่อกี้มันล้มนะมาว่าผมมาเล่นในโหมดทีมนะโหมดทีมดูโอนะแต่ว่าผมมาโซโล่ครับผมมาคนเดียวฮะ โอเคได้ เอ็ม สิบหก ครับผม ซึ่งปืนนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ถ้าใครคุมได้อะปืนนี้โหดมากเลยนะผมบอกก่อนอัตราลั่นกระสุนมันเร็วมากครับแต่ว่าจะคุมยากหน่อยเพราะว่ามันยิงแบบ burst mode นะฮะ คืออัตราอัตรายิงกระสุนมันสูงมากอ่ะมันเร็วสูงมากเลยครับปืนเนี้ย เอ็ม สิบหก เนี่ยฮะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมนะในเกมนะผมชอบอ่า สกาเอลนะ ผมว่ามันมันยิง ได้เถียนตรงดีนะครับผม โอเคเหมือนผมจะได้ยินเสียงข้างล่างมันยิงกันอยู่นะ แต่จังหวะเนี้ยผมต้องไปหา ยามาเติมก่อน <laughs> ยุงกัดก็ตายอ่ะโอเคตัดมาเลย ไปเจอ First Aid มาสองอันนะ ข้างล่างมีหนึ่งตัวฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการยิงของผมเลยแล้วกัน ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่า เอ็ม สิบหก ผม ใช้ไม่ถนัดเลยครับ ผมเจอแล้วหนึ่งตัว เนี่ยระยะนี้ผมจะเลือกใช้เป็นปืน ยู เอ็ม พี มากกว่านะพวกปืนลูกเก้ามมนะฮะ เป็น ปืน เอ็ม ซี นะมันจะ control ง่ายครับมันไม่ค่อยส่ายครับเนี่ยเนี่ยดูสเปรย์สัตว์เข้าไปโอ้โหเข้าหัวเลยครับ headshot ครับล่วงฮะ คิวสองนะครับผม เห็นไหมครับง่ายๆนะสายสเปรย์ครับอ่าและหนึ่งจุดครับผมถ้าสมมุติคุณอยู่ใน ในบ้านหรือในที่มีกำบังนะฮะเวลายิงอ่ะเราจะสามารถยิง ยืนเฉยๆยิงได้นะ แต่เวลาที่เราไปบวกกับที่โล่งอ่ะ เน้นวิ่งยิงเอานะครับผม เน้นวิ่งต้องเน้นวิ่งยิงนะสายสเปรย์ อย่ายืนอยู่เฉยๆนะยืนอยู่เฉยแบบเมื่อกี้จะโดนเก็บแบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแนะนำของผมนะฮะ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดชอบสไตล์ของผมเนี่ยก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมหรือยังไงก็นำลองไปทดลองดูก็ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะ เผื่อจะมีประโยชน์ครับผมเผื่อจะทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นง่ายขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดข้ามไปเลยก็แล้วกันนะวงมาแล้ววงจะมาแล้วครับผม เหมือนผมเห็นอีกตัวนะฮะ อ่าตรงนี้มีกล่องครับผมเดี๋ยวไปรูทก่อน อ่ะหมอบครับ อ่าอ่าได้สกาครับผมแจ๋วเลยเดี๋ยว สับปืนก่อนโอเคเปลี่ยนมาใช้สกาแล้วกันครับ เนี่ยผมชอบมากเลยนะสกา มันยิงได้แบบนิ่งดีครับต้องแต่งให้เต็มนะแต่งครบนะถึงจะยิงนิ่งแล้วก็ เอ็ม สี่ อีกหนึ่งอ่ะผมเห็นละกลางถนน เนี่ยผมยิงไม่ค่อยถนัดผมเล็งไม่ค่อยไม่ค่อยไหว <laughs> อีกอย่างผมตั้งอ่า sensitive การเล็ง scope สูงไปด้วยเข้าหัวหนึ่งนัดมันไม่ร่วงโอ้โหโดนอีกตัวยิงร่วงฮะ อ๋อมันมันปะทะกับอีกตีหนึ่งอยู่ โอเคเดี๋ยว ไปชาร์จดีกว่า ตามเสียงปืนไปเลยครับผม โอเคตัดมาเลยครับ โดนผมโดนมันประชิดบ้านแล้วตอนนี้ อ่าเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาอยู่ในระยะในระยะใกล้ๆอย่างอย่างเงี้ยครับผมจะเลือกใช้เป็นปืนลูกกาวมอนะเพราะว่าอัตราแรงถีบมันน้อยครับเดี๋ยวดูผมสเปรย์ฮะ เนี่ยถ้าเวลามันยืนยิงอย่างเงี้ยครับ มันจะมันมันจะโล่งมากอ่า เวลาอยู่ในที่โล่งแบบแบบศัตรูที่ผมยิงอยู่อ่ะคุณไม่ควรอยู่เฉยๆนะคุณควรวิ่งยิงดีกว่าครับ ติดขอบกำแพงหมดเลย อ่าน่าเสียดายนะเสียงในเกมไม่มาโหผมแบบ เข้าไม่ถึง feel เลย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับเข้าเข้าหัวหรือเปล่าไม่เข้าหัวนะ วิ่งเซอร์อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอเค loot เลย เราจะตัดไปกันแบบรวดเร็วนะฮะโอเคครับได้ลูกเขียวมา เพิ่มครับโอ้โหวงมานะฮะ <laughs> ยาไม่มีน้ำไม่มีครับโคตรสวยอะ ไปเจอ buggy ครับเดี๋ยวขับ buggy เข้าวงดีกว่า โชคดีที่มีรถ ไม่งั้นตายวงแน่ผม อย่างที่ผมบอกเนาะใครที่จะเล่นเกมแนวนี้ก็คุณควรจะมีหูฟังในการฟังทิศทางครับผมแล้วผมจะบอกอีกหนึ่งอีกหนึ่ง trick ครับคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีนะเดี๋ยวผมจะบอกอะไรคุณนะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาครับผม <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆปะทะเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันขอตอนนี้ขอ loot หายาก่อนแล้วกันครับ อ่ะ holo ครับโอเคใส่ ยู เอ็ม พี เนี่ย อ่ะผมว่า holo เนี่ยจะ control ง่ายกว่า red dot นะเพราะว่า red dot เป้ามันเล็กครับ ใส่ holo น่าจะดีกว่านะเพราะว่า holo เนี่ยเป้ามันค่อนข้างใหญ่ครับ มันค่อนข้างรกนั่นเอง <laughs> แต่ถ้าบนแบบบนเวอร์ชัน พี ซี นะผมจะถนัด red dot มากกว่านะเพราะว่าเป้ามันโล่งเลย อ่าแล้วที่สำคัญเลยระเบิดครับผมระเบิดนี่จำเป็นมากครับ เก็บระเบิดให้ได้เยอะที่สุดอะครับ โอเคเหมือนผมจะเห็นข้างหน้านะแต่ผม ขอปั๊มยาก่อนละกัน เข้า cover หลังต้นไม้ ผมได้ยินเสียงข้างข้างหน้านะไกลๆนะ วงเริ่มบีบแล้วครับวง เริ่มเล็กลงแล้ว โอเคปั๊บเดี๋ยวเราเป็นงูดีกว่า ไปครับค่อยๆทะยานไปครับ ค่อยๆคลานไม่ใช่ค่อยทะยาน <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมีคนวิ่งข้างหน้าครับเฮ้ยเหมือนมันจะเห็นเราว่ะ มันมันกระสาดมาแล้ว สเปรย์ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับสี่ศพ สกาครับผมเนี่ยครับความเที่ยงตรงของสกาครับมันนิ่งฮะ เวลาสเปรย์มันนิ่งครับถ้าแต่งเต็มอันนี้ผมแต่งเต็มแล้วนะ ต้องมีแบบปากปาก compen ด้วยนะ compensator ครับผม เพื่อลดแรงถีบของปืนฮะ โอเค ตัดมาเลยวงเริ่มแคบละ อ่า มาถึงตรงนี้ครับ วงมันแคบละ ผมอยากให้เพื่อนๆคอยสังเกตใน minimap นะ อ่า ใน minimap อ่าเห็นปะมันจะมีตำแหน่งบอกจุดที่ปืนมันยิงมานะเห็นไหม คือคุณต้องใช้หูฟังด้วย แล้วก็ดูพยายามสังเกต minimap ด้วยครับ มันจะสามารถบอกทิศทางของลูกปืนได้ฮะ ตอนนี้เหลือสามคนแล้ว เอาแล้วว่ะ ต้องดูว่าเราเจอกับ ตีหนึ่งหนึ่ง หรือว่า เจอตีสองหนึ่งนะ ต้องดูว่าเหลือกี่ตีครับ อ๋อ น่า น่า น่าจะเหลือสองตี้ครับ รวมเราก็สามตี้นะ เหลือตี้ละตัวครับ โอเคฮะ มา ผมเอาระเบิดเช็คเลยแล้วกัน เหลือหนึ่งหนึ่งละ โยนไปครับ นั่นแหละ นี่ฮะ วิธีที่ผมใช้ก็คือผมสังเกตตาม อ้าว ได้แชมป์เฉยครับปาโดนด้วยฮะ สังเกตใน minimap ครับผม จุดที่มันยิงปืนมาครับ มันจะมี สัญลักษณ์รูปปืนสีแดงๆฮะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ไปโซโล่มาในโหมดดูโอครับ แชมป์อีกแล้วครับ นี่เลย อันนี้คือจำเป็นมากเลยนะ ในวงสุดท้ายครับ ระเบิดฮะทำยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับ เอาไว้เช็คครับ เอาไว้เช็ควงฮะ อ่าก็เก็บไปห้าครับผม โอ้โห คิดว่าจะไม่ได้แชมป์ซะแล้วนะ มือไม้สั่นเลยนะ ในช่วงจังหวะชิงครับ เป็นไงบ้างครับเทคนิคของผมฮะคุณผู้ชม ในช่วงสุดท้ายของวงเนี่ยครับ วงยิ่งเล็ก ระเบิดยิ่งมีความสำคัญครับผม ให้เรา ดู ฟังทิศทางปืนเนี่ยใน minimap มันจะมีสัญลักษณ์ปืนขึ้นมาครับผมให้เรากะระเบิดหย่อนไปที่ตรงนั้นครับ เมื่อเราหย่อนไปโดนฮะผลลัพธ์จะได้แบบผมครับคุณผู้ชมฮะนี่คือเทคนิคของผมครับ แนะนำให้เก็บระเบิดเยอะๆเอาไว้เช็ควงครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ คุณผู้ชม